ลิเวอร์พูลวันนี้นะครับมีอะไรน่าอัปเดตบ้าง ล่าสุดนะครับก็เป็นพี่ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับได้ออกมาพูดผ่านพอดแคสต์ของพี่แกเขานะครับก็มีอยู่ประเด็นอยู่2ประเด็น3ประเด็นหลักๆเลยแล้วกันครับเอาประเด็นแรกก่อนเลยก็คือประเด็นของนิโคโลเบเรล่านะครับห้องเครื่องของอินเตอร์มิลานที่ เรียกได้ว่าเป็นที่หมายมั่นปั้นมือแบบอยากได้อยากได้อยากได้เจออยากได้นะครับของเยอร์เกนคล็อปอย่างมากเลยนะครับมีข่าวว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการที่จะร่วมวงกับนิวคาสเซิลในการที่จะ เซ็นสัญญากับมิดฟิลด์รายนี้นะครับว่ากันว่ามีค่าฉีกสัญญาอยู่ราวๆ 60-70 ล้านปอนด์ แต่ทีเนี้ยทางพี่โรมาโน่เนี่ยออกมาบอกว่าออกมาผสมลงกับข่าวนี้ครับแต่พี่โรมาโน่เนี่ยไม่ได้บอกนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะยื่นแต่บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจนะฮะสนใจแต่ไม่ได้ยื่นนะแต่คือข่าวสำนักอื่นเนี่ยเขาก็บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมที่จะยื่นประมูลแข่งกับนิวคาสเซิลครับแต่ว่าพี่โรมาโน่เนี่ยบอกว่าสนใจจริงๆแต่ว่ายังไม่ได้จะคิดจะยื่นแต่อย่างใดแต่แค่สนใจจริงๆมีความสนใจในตัวนิโคโลเบเรล่าจริงๆนะฮะออกมายืนยันแค่นั้นนะครับซึ่งจะ ยื่นไหมหรือว่าไม่ยื่นต้องคอยติดตามดูกันต่อไปครับส่วนตัวผมเอง ผมขอฟันธงเลยว่าไม่ยื่นเพราะว่า ไม่ใช่ target ไม่ใช่ target ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าแก่ไปหรือว่า อะไรนะครับก็คือไม่มีตังค์ เป็นแค่ข่าวประชาสัมพันธ์เฉยๆของลิเวอร์พูลครับฟันธงได้เลยนะ <laughs> ส่วนข่าวที่2เนี่ย ก็คือเป็นข่าวของ เคฟเฟนตูรามแล้วก็มานูโคเน่ครับโดยพี่โรมาโน่เนี่ยก็ออกมายืนยันผ่านพอดแคสต์ของพี่แกเหมือนกันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการ2คนนี้จริงๆโดยโฟกัสที่ตูรามก่อนแต่ ถ้าเกิดสมมุติว่าตูรามเกิดอุบัติเหตุไม่ได้ขึ้นมาก็จะเบนเป้าไปหาโคเน่ทันทีทำไมถึงมองอะไรที่แบบ ทำไมบอร์ดเราถึงมองอะไรที่แบบว่ามันง่ายๆจังเลยวะ คือคิดว่านักเตะอีกคนนึงอ่ะ มันจะยอม มาเหรอ แบบในฐานะที่แบบกูเป็นตัวสำรองของเพื่อนร่วมทีมชาติกูเนี่ยนะ คิดว่ามันจะแบบรู้สึกดีเหรอกับการมาลิเวอร์พูลอ่ะและค่าตัว2คนไม่เกิน40ล้านทั้งคู่เลยทำไมแบบ มีงบเท่าไหร่กันแน่ลิเวอร์พูลนะฮะกับเรื่องนี้ก็ยังเป็นอะไรที่แบบหงุดหงิดใจของแฟนๆนะครับบอสใหญ่ของเราเนี่ยได้ล็อกสเปคเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็คือต้องมิดฟิลด์คนต่อไปที่ถัดจากพี่แม็กอเลซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยจะต้องมี สมรรถภาพร่างกายที่แบบแข็งแรงนะครับที่แบบ เรียกได้ง่ายว่าเป็น all rounder ในแดนกลางได้เลยอ่ะเป็นรับก็ได้รุกก็ดีครองบอลเหนียวแน่นแล้วต้องสูงใหญ่ด้วยนะครับซึ่งก็เลยโจทย์ก็ไปออกที่เป็นคาเฟนตูรามที่เป็นเป้าหมายแรกนะครับซึ่งก็มีค่า strength ที่แบบว่าเรียกได้ว่าเกือบเต็ม20นะครองบอลได้ดีด้วยอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดได้รับการขัดเกลา จากเยอร์เกนคล็อปเนี่ยอาจจะกลายเป็นมิดฟิลด์ระดับโลกในอีก1หรือ2ฤดูกาลได้อย่าง จะบอกว่าสบายไหมไม่อาจจะไม่สบายหรอกแต่ก็มีสิทธิ์ที่จะไปถึงระดับนั้นได้ดีกว่าส่วนโคเน่เนี่ยแข็งแกร่งเพราะเกือบ เรียกได้ว่าไม่แพ้ตุลามอ่ะแต่ว่าโคเน่เนี่ยจะมีดีตรงที่ว่ามีลูก พริ้วกว่าการครองบอลเหนียวแน่นหนึบกว่านะครับให้นึกถึงไวนาดุมอ่ะคล้ายๆกันเลยคล้ายๆกันเลยนึกแต่นะครับสำหรับมานูโคเน่นะฮะพี่โรมาโน่ก็ออกมาพูดถึง2คนนี้นะครับว่าเยอร์เกนคล็อปเนี่ยอยากได้มากๆเลยตอนนี้เป็น2คนที่เยอร์เกนคล็อปเนี่ยโฟกัสอยู่นะครับส่วนข่าวสุดท้ายเนี่ยก็เป็นข่าวของบ๊อบบี้เฟอร์มิโน่นะครับอดีตกองหน้าฟันขาวของเรานั่นเองนะครับที่ตอนนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลยยังไม่มีสโมสรใดเลยที่แบบมาเอาตัวเข้าไปนะครับแต่จนล่าสุดเนี่ย ก็มีแววว่าจะได้ไปเป็นเจ้าสัวที่ซาอุแล้วครับเพราะว่าสโมสรอัลอาลีนะครับได้ติดต่อพูดคุยเจรจากับทางแคมป์ของบ๊อบบี้เฟอร์มิโน่เนี่ยไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว นะฮะคือตอนนี้อยู่ที่เฟอร์มิโน่เองแหละว่าจะเอายังไงซึ่งถ้าเกิดบ๊อบบี้ say yes เสร็จปุ๊บทางนู้นจะเตรียมห้องตรวจร่างกายให้เรียบร้อยแล้วก็ รีบเอาเขาเรียกไงถ้าเกิดเอาเครื่องบินเจ็ตมาแล้วได้คงเอามาเลยอะ <laughs> เอาเข้าไปตรวจร่างกายพร้อมเซ็นสัญญาเปิดตัวภายในไม่ถึงอาทิตย์เลยเขาพร้อมมากขนาดนั้นเลยนะครับอยู่ที่เฟอร์มิโน่เนี่ยจะอยากไปหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจใดๆนะครับ นี่ก็คือข่าวทั้งหมดที่พี่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้ออกมาพูดในพอดแคสต์นะครับแล้วก็ได้โพสต์ลงนกสีฟ้านิดหน่อยนะครับก็ออกมาฝากเพื่อนๆกันครับ